ข่าวด่วนต้องฟังกับยุคลวิเศษสัง งานนี้เรียกว่าทน เสียงกดดันของพี่น้องประชาชนไม่ไหวจริงๆแล้วล่ะครับสำหรับคณะรัฐมนตรี เพราะว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครม.ได้ อนุมัติให้องค์การเภสัชกรรมสามารถจัดซื้อวัคซีน แบบ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีน เพิ่มเติมนั่นก็คือไฟเซอร์นะครับ อีกจำนวน ยี่สิบ ล้านโดสเพื่อมาฉีดฟรี ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ เป็นการนำเข้าไฟเซอร์ ยี่สิบ ล้านโดส โดยรัฐจะเป็นผู้ซื้อเองนะครับ แล้วก็เอามาฉีดฟรีให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนงานนี้ก็จะไม่เหมือนกับ โมเดอร์นาที่มีพี่น้องประชาชนจำนวนหนึ่งไปจองโดยการเสียเงินเองนะครับคุณผู้ชมครับแม้ว่าจะเป็นการบริหารภาพรวมของวัคซีนที่ มีความสลับซับซ้อนสเปะสปะเหลือเกินนะครับแต่นาทีนี้ก็ต้องลุยเดินหน้าไปภายใต้ระบบมวยวัดที่ผมเคยระบุกับคุณผู้ชมเอาไว้แล้วว่าเราจะได้เห็นสภาพการทำงานแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็ไม่สามารถที่จะหาเหตุผล มาอธิบาย ทุกเรื่องเนี่ยได้อย่าง เข้าใจได้นะครับแต่วันนี้เอาละ คนกดดันก็บอกว่ายอมเซ็นสัญญา ให้องค์การเภสัชกรรมไปซื้อไฟเซอร์มา ยี่สิบ ล้านโดสนะครับแต่จะเป็น ยี่สิบ ล้านโดสที่ได้เข้ามาในไตรมาสที่สี่นะครับ ไตรมาสที่สี่ก็คือช่วงปลายปีเลยนะครับ ช่วงปลายปีพร้อมกับระบุชัดว่าจะเป็นการฉีดฟรีให้กับพี่น้องประชาชนแน่นอนครับประชาชนจำนวนหนึ่งก็อาจจะถามว่าเอาแล้วคนที่ไปสั่งซื้อโมเดอร์นาไม่ฟรีเหรอ อันนั้นก็จะไม่มีคำตอบอีกเหมือนกันเพราะว่าเป็นกรณีที่ องค์การเภสัชกรรมนะครับจะเข้าไปดำเนินการอำนวยความสะดวกให้กับบริษัทเอกชน ที่จะไปจัดหาโมเดอร์นาเข้ามาแต่พี่น้องประชาชนที่จะไปฉีดตรงนั้นต้องเสียเงินเองเห็นไหมครับโมเดอร์นา เสียเงินไฟเซอร์ไม่ได้เสียเงินพี่น้องประชาชนก็จะมีคำถามแน่นอนนะครับส่วน ซีโนแวค พี่น้องประชาชนก็ตั้งคำถามว่ายังควรที่จะสั่งซื้อแล้วก็เอาเข้ามาอีกหรือไม่ ส่วนวัคซีนอีกตัวหนึ่งที่เป็นวัคซีนหลักก็คือแอสตราเซเนกาเพราะฉะนั้นถ้าดูจากภาพรวมณขณะนี้นะฮะคุณผู้ชมครับประเทศไทยของเราก็จะมีวัคซีนตัว ที่ใช้กันในโลกเนี่ยนะครับแทบจะครบทุกตัวเลยนะฮะ ตั้งแต่ซิโนฟาร์มเราก็มีแล้วซิโนแวคเราก็มีนะครับ แอสตราเซเนกาเราก็มี ส่วนโมเดอร์นาไม่ฟรีแต่ไฟเซอร์เออฟรีก็จะเข้ามาในช่วงไตรมาสที่สี่ ของปีนะครับอาจจะฟังดูสับสนไปหน่อยว่าอันไหนฟรีไม่ฟรีทำไมอันนั้นถึงฟรีอันนี้ถึงจ่ายก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับมันมาเป็นระบบมวยวัดพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็ช่วยกันกดดันจนได้รับการอนุมัติจากครม.กรณีนำเข้าไฟเซอร์มา ยี่สิบ ล้านโดสนะครับ